เมียเจ้าพ่อภาค2ตอนที่62หลงอี้พยายามจัดการเรื่องของมาเฟียเฒ่าคนนั้น อย่างน้อยๆ เขาก็ต้องห่วงความปลอดภัยของเพียวเป็นที่หนึ่ง และสำคัญมาก หลักฐานหลายๆชิ้นที่เพียวให้กับตำรวจไปถึงแม้มันจะสามารถผูกมัดเอาผิดกับมาเฟียคนนั้นได้ แต่ด้วยอำนาจมืด จากผิดมันก็กลายเป็นถูก จินซานเมื่อรู้เรื่องเข้าก็ไม่ยอมบอกวานซูเพราะกลัววานซูจะเป็นอันตรายดังนั้นเขาจึงเดินทางมาคนเดียวโดยทิ้งเมียของเขาไว้ที่นู่นก็กลัวจะเมียจะไม่ปลอดภัยเหมือนกัน เขามาหาหลงอี้แต่เรื่องนี้รู้ถึงหูไปลูก เพราะไปลูกมาที่เมืองไทย พาเมีย มาหาพ่อและพี่สาวเขารู้เรื่องดีเขาติดต่อมาทางหลงอี้เพื่อให้ความช่วยเหลือซึ่งจินซานก็ไม่วางใจ เมื่อสามหนุ่มอยู่ด้วยกัน การคุยและถกเถียงมันก็เกิดขึ้นเพราะจินซานยังแคลงใจในตัวไปลูก ถ้าแกไม่ให้ฉันช่วยก็ตามใจ อย่างน้อยๆเพียวก็ปลอดภัยถ้าไปอยู่กับฉัน คนอย่างแกแล้วเหรอชอบจับคนมันว่าเล่นสิไม่ว่า เอาหน้า เอาอย่างนี้แล้วกัน อย่างน้อยๆอยู่กับไปลูกก็น่าจะปลอดภัยกว่ามาเฟียเฒ่า มันจะตลบหลังเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฉันเป็นห่วงเพียวจินซาน นี่แกไว้ใจมันหรอวะ ฉันรู้ว่าแกสองคนไม่ไว้ใจฉันแต่คราวนี้ฉันจริงใจจริงๆฉันอยากจะช่วยและอีกอย่างหนึ่งฉันก็มีเมียแล้ว ส่วนเรื่องที่ไม่ดีที่ทำกับพวกนายเอาไว้ฉันก็ขอโทษ เรื่องนี้ฉันอยากจะช่วยจริงๆเออก็ได้วะ ถ้าไอ้หลงอี้มันยอมฉันก็ยอม ฉันยอมอยู่แล้วจินซาน เออถ้างั้นแกก็พาเพียวไปเถอะเรื่องนี้ฉันจัดการเองไม่ยาก โบก็โบสิวะ แต่ มันจะหนักไปสำหรับแกไหม ไม่หรอกนะ แกอย่าลืมสิวะว่าแกมีพ่อตาเป็นใคร รวมถึง พ่อของพ่อตาอีก จินซานยิ้มยิ้ม ใช่สิทั้งทัดภูมิและลอยก็ไม่ธรรมดาจริงๆและมีพันธมิตรที่ไม่ธรรมดาอย่างไตสูและจรัญด้วย ซึ่งจินซานก็มีวิธีจัดการในแบบของตัวเองเพราะเขาก็รักเพียวเหมือนน้องแท้ๆของตนเอง จากนั้นเขาก็พาหลงอี้มาที่รีสอร์ทซึ่งโซเองก็พอเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงแม้เขาจะเจอพ่อและพี่สาวยังไม่ทันหายคิดถึงก็ต้องขึ้นเรือกลับไปที่เกาะอีกแล้ว ที่นั่นมันก็เหมือนดินแดนที่เป็นโลกส่วนตัว ซึ่งมันไม่มีใครเลยไม่มีจริงๆ ในขณะที่เขาขึ้นลำเรือไปนอกจากมีคนของไปลูก เพิ่มมาอีกก็คือคนของหลงอี้และมันทำให้เกิดปัญหาคือห้องพักไม่เพียงพอ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันเพียว แล้วก็ ผมไง เออใช่นายในเลน พวกเราจะอยู่ห้องเดียวกัน แล้วหลงอี้ไปลู่แล้วก็เปาเขาอยู่ห้องเดียวกันตัดปัญหาไปเลย จะได้ดูแลกันด้วยฮะ แบบนี้มันจะดีเหรอ ดีแล้วก็ห้องมันไม่พอ ไปลู่นี่หงุดหงิดขึ้นมาทันที ยอมรับว่าลูกน้องนอนห้องละ3คนเหมือนกันมีคนของหลวงพี่มาอีกน่าจะเป็น เพิ่มเป็นห้องละ4ละ5คน แต่เขาจะพูดอะไรได้อย่างน้อยๆบรรดาเมียก็นอนรวมกันก็หายห่วง เฮ้ย จะทำยังไงมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ สามหนุ่มได้แต่มองบรรดาเมียเดินเข้าห้องไปโดยไม่หันมาหาเขาอีก สามหนุ่มสามสไตล์เมียของเขาแทบจะไม่เหมือนกันเลย แต่สามหนุ่มถึงกับนั่งเหงาและนั่งหงอย เขาคงไม่มีเวลาจูจีกับเมียเป็นแน่ โดยเฉพาะเปา ซึ่ง แทบจะทุกคืนไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่เคยมีอะไรกับเปา ส่วนหลงเย่ก็เป็นห่วงกังวลเพราะเขาก็ต้องกอดน้องนอนทุกคืน ส่วนไปลู่ไม่ต้องพูดถึงทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพราะก่อนที่โซจะห้าม เพราะโซเป็นคนที่เรื่องเยอะมากๆกฎจะไม่ก็คือไม่ ดังนั้นถ้ามีเวลาและมีโอกาสเขาจะไม่ปล่อยให้ผ่านเลยไป แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างได้จบลงแล้วตราบใดที่ยังไม่ถึงเกาะ ส่วนเพียวเข้ามาอยู่ในห้องเดียวกับโซ ก่อนหน้านี้เขากับโซ อาจจะไม่ค่อยดีต่อกันมากนักเพียวขอโทษในฐานะที่อายุน้อยกว่า ยอมรับว่าไม่ชอบโซ ไม่อยากให้โซยุ่งกับพี่ชายของเขาวานโซ โซเองก็ไม่ได้ถือสาเพราะตอนนั้นเขาก็แรงใช่ย่อย ซึ่งในตอนนั้นเขาก็เคืองอยู่มากเพราะโซ โดนเพียวเล่นงานซะจนดำแย่เอาสิขนาดเซียนอย่างเขายังโดนเพียวเล่นงาน ก็ถือว่าแล้วกันไป เมื่อเพียวเปลี่ยนชุดโซก็เหลือบมอง ทาครีมด้วยฮะให้ผมทาครีมเหรอครับผมไม่มีหรอก ทาของพี่นี่แหละ เราด้วยนะเลนผมด้วยเหรอครับแต่ครีมนี้มันแพงมากเลย ไม่เป็นไรหรอกไปลู่รวยจะตายนายไม่รู้เหรอว่าเจ้านายนายรวยแค่ไหน รู้ครับแต่เจ้านายขี้เหนียว เธอน่าฉันมีวิธีของฉันกับฉันเขาจะมาขี้เหนียวได้ยังไงทาทาไปเถิด เปียวก็เหมือนกันเริ่มโตแล้วมีแฟน อ้อขอถามมั้งสิ มีอะไรกันหรือยัง เพียวพยักหน้าเขินๆ เฮ้อให้มันได้อย่างนี้สิ ไวไฟใช่ย่อย พอๆกับฉันตอนเป็นวัยรุ่นเลย พี่โซก็ไม่ได้แก่ซะหน่อย ก็อายุมากกว่าตั้ง5-6 ปีไหมล่ะ ริมฝีปากขยายแห้งนะเวลาเขาจูบอ่ะ ปากเราจะได้นุ่มๆเข้าใจไหม ครับ ผมเข้าใจ เพียวว่าเขาก็ดูแลตัวเองดีแล้ว แต่เทียบเท่าไม่เท่ากับโซเลยจริงๆ แม้แต่เสื้อผ้า ทุกอย่าง โซมันก็ดูดีไปหมด เพียวนั้นเป็นคนที่รูปร่างดี จิบต้องอะไรมาใส่ มันก็เลยทำให้ดูดีไปด้วย แต่สำหรับโซมันไม่เป็นแบบนั้น ตอนนี้เลนเนี่ยถึงกับเหมือนเปิดโลกมาอยู่อีกโลกหนึ่ง เมื่อเจอสองคนนี้ โซและเพียว อาหารค่ำวันแรกบนเรือ มันทำให้สามหนุ่มถึงกับตาค้าง เมื่อเลนออกมาในชุด กางเกงขายาวก็จริง แต่เป็นเสื้อเอวลอย เอาสิ มันดูน่ารักอยู่ไม่น้อย แล้วมันลงตัว ซึ่งไม่เคยเห็นเลนแต่งตัวแบบนี้มาก่อน เปาถึงกับมองตาค้าง แม้แต่เจ้านาย หรือแม้แต่หลงอี้ก็เช่นกัน ทางด้านเพียวก็กางเกงขาสั้น กับเสื้อแขนกุด เอาสิ มันก็ดูน่ารักสมวัย หลงอี้ถึงกับหน้าตา แดงไปหมด ด้วยอารมณ์หึงนั่นแหละ หึงหวง กลัวคนอื่นจะมอง เพราะเพียวน่ารักมาก ส่วนที่เด็ดสุดและแซ่บ จี๊ดๆเลยก็คือโซ กางเกงขาสั้น เสื้อแขนกุดเอวลอย เดินเฉิดฉายมาแต่ไกล ด้วยผิวพรรณที่ผุดผ่อง หน้าตาแล้ว ทำให้สามหนุ่มถึงกับผัดกันกระแอมกระไอเลยทีเดียว เพราะข่มลูกน้องของตัวเอง ส่วนเปาก็ไม่วาย ใช้เสื้อมาคลุมไหล่ของเมียเอาไว้ อะไรเนี่ย ลมมันแรง เสื้อมันหดหรืออะไร เดี๋ยวลมก็เข้าท้องท้องป่องหรอก นายจะบ้าเหรอ มันจะเข้าได้ยังไง ก็ตรงนี้ไง พูดแล้วเขาก็เอามือจับไปที่ท้องของเมีย ทำให้เลนถึงกับสะดุ้ง ทำบ้าอะไรเนี่ย อายคนอื่นเขามั่งสิ ไม่อายหรอก เอามือปิดไว้ ถ้าไม่ใส่เสื้อแล้วก็ ใส่ก็ได้ อุตส่าห์จะแต่งมายั่วผัวซะหน่อย ดูผัวก็คิดไปอย่างนั้นได้ ส่วนเพียวไม่ต้องพูดถึง หลงอี้รีบถอดเสื้อคลุมขาเช่นกัน เพียวยิ้มยิ้ม รู้แหละว่าเฮียรักแล้วก็ห่วงมาก ไม่อย่างนั้นคงไม่พาเขามาที่นี่ ถึงแม้เขาจะมีความหลังกับเรือแห่งนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่เพียวก็ไม่เคยคิดที่จะเก็บมากลัวเอง ส่วนทางด้านไปโล่นี่ถึงกับ บอกเลยว่าไม่รู้จะพูดยังไง เขาจะเอาเสื้อมาคลุมให้กับเมียทั้งบนล่างๆมันก็ไม่ได้ อย่างนี้มันต้องเอาผ้าห่อตัวแล้ว แต่พอโซเหลือบมองดูเหมือนจะรู้ความคิดของไปลูก มันทำให้เขาถึงกับชะงัก กินข้าว ครับเมีย เพียวถึงกับยิ้ม โซนี่สุดยอดเลย ไม่คิดว่าจะควบคุมไปลู่ได้ขนาดนี้ แค่รู้ว่าเป็นเมียไปลู่ เขาก็กลัวจะแย่ กลัวว่าโซจะมีชีวิตยังไง แต่ที่ไหนได้ มันกลับตาลปัตรไปหมด เมื่อโซพูดคำไหน ไปลู่ก็คือคำนั้น คำเดียวกัน โอ้ แทบไม่อยากจะเชื่อ ผิดกับเขากับหลงอี้ ซึ่งเขาจะใช้ลูกอ้อนมากกว่า ส่วนทางด้านเลและเปาคนที่เคยจับเขาที่ดูท่าทางน่ากลัวและโหดมากตอนนี้แทบไม่เหลือเขาความโหดอยู่เลย เมื่อความหวานมันเข้ามาแทน เปาเนี่ยแทบจะไม่ต้องตักข้าวกินเองเลยเพราะเลนตักป้อนตลอดเอาสิมันหวานแทบทุกคู่แล้วเพียวจะไปไหนอมยิ้มและป้อนให้หลวงอี้บ้าง หลังจากที่เกิดเรื่องก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เพียวเศร้าอยู่เป็นนานแต่น้องกายปลอบว่าทุกอย่างต้องมีทางแก้และแก้ปัญหาได้ไม่ให้เพียวต้องกังวลอะไร พอมาคิดถึงตรงนี้ก็กังวลอย่างบอกไม่ถูกความหวังดีที่เขาอยากจะช่วยคนคนหนึ่ง แค่นำหลักฐานไปให้ตำรวจแต่มันก็วุ่นวายซะขนาดนี้เพราะคนคนนั้นเป็นถึงมาเฟียเฒ่า และ มีวีรกรรมมากมายยากที่จะเอาผิดเขาได้ เป็นอะไรอีก เปล่าครับผมก็แค่รู้สึกผิดตอนนี้เฮียจินจะเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นอะไรหรอก ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้ว หมอนั่นคงไม่รอดเพราะไตสนกับคุณจรัญช่วย จริงเหรอครับ เฮียจินไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม ไม่หรอก เฮ้อพ่อยังชั่วหน่อย พ่อกับแม่แล้วครับแล้วปู่กับตาด้วย เรื่องนั้นจินซานไม่ให้มายุ่งอยู่แล้ว ทำไมล่ะครับทำไมไม่ให้พ่อกับปู่กับตาช่วย เพราะจินซานมันรู้ไงว่ามันกำลังเล่นกับอะไรอยู่ มันไม่อยากให้ ญาติญาติของเพียวมายุ่งเรื่องนี้ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเฮียก็ต้องตามไปช่วยมันเหมือนกัน เฮีย ไหนเฮียบอกว่ามันจบแล้วไง ก็จบแล้วไง จบแล้วจริงๆ จินซานมันเก่งมันจัดการได้ ตอนนี้ไม่มีอะไรกังวลแล้ว หมอนั่นถูกจับ แต่ถ้าไม่ได้คุณไตรโสนกับคุณจรัญก็คงแย่เหมือนกัน อย่างนี้ถ้าเพียวกลับไปต้องไปขอบคุณน้าจรัญกับน้าไตรโสนซะแล้ว ก็คงอย่างนั้นเฮียก็ด้วย พูดแล้วเขาก็จูบหน้าผากเพียวเบาๆเป็นการปลอบใจเพียวด้วยอาจยังคงเสียฝันอยู่เมื่อเลนเห็นดังนั้นจึงพยักหน้า ให้เป่าจูบเขาบ้าง เป่าเองก็รู้สึกเขินๆแค่นี้เขาก็เขินจะแย่ที่เลนป้อนอาหารให้กับเขา เกินหน้าเกินตาเจ้านายอยู่พอสมควร แต่เปาก็ต้องจูบเมียเพราะเมียร้องขอ ส่วนไปโล่เมื่อเห็นดังนั้นจึงหันปั๊บไปมองโซทันที โซเหลือบมอง อะไรยังไง ก็สองคนนั่นน่ะมันยังจุ๊บกันเลย แล้ว ฉันล่ะ งด อ๋อ โซได้ไงอ่ะ คู่เราเนี่ยต้องหวานสู้คู่อื่นให้ได้สิ นี่เราไม่ได้มาฮันนีมูนไม่ได้มาดื่มน้ำผึ้งท่ามกลางแสงจันทร์นะครับ พี่ก็รู้ แต่ว่านิดนึงยังไงก็รักษาหน้ารักษาตาหน่อยไม่ได้เหรอ ก็ได้ ในที่สุดโซก็ใจอ่อน ไปลู่ก็ยิ้มรอทันทีที่คิดว่าโซ จะจูบที่หน้าผากเขาบ้าง เอาสิ นั่นมันผัวจูบเมีย แต่โซจะทำอย่างนั้นได้ยังไง โซเล่นจูบที่ปากเลย ซึ่งไปลู่ก็ไม่คิดไม่ฝัน รู้อย่างนี้ ล้างเอวและจูบนานๆเลยก็ดี แต่ความคิดของเขาช้าไปเสียแล้ว เมื่อโซถอยห่างออกไป โอ้โห จะจูบกันก็ไม่บอก ฉันรู้ทันนายหรอกนะเรื่องอะไรจะบอกล่ะ ฉันอิ่มแล้ว กลับห้องดีกว่า เดี๋ยวพี่ไปส่ง ไปลู่พูดแล้วก็เดินตามเมียจะไปส่งที่ห้อง ซึ่งเพียวก็อิ่มแล้วเช่นกัน ก็จะรีบกลับเหมือนกัน เพราะการไปช้าหรือไปที่หลัง โซอาจจะง่วงแล้วนอนก็ไม่อยากรบกวน แต่ไปลู่ ไปหยิบตาให้กับหลงอี้ หลงอี้เหมือนจะรู้จับมือของเพียว อะไรเฮีย มาทางนี้กับเพีย ทางนั้นมันห้องเฮียไม่ใช่หรอ เฮียจะไปทำไม แล้วคนอื่นเขาจะพักผ่อนกัน เอาหน้า หลงอี้พาเพียวไปที่ห้องของเขา ตอนนี้ก็เหลือเลน เลนลุกขึ้นยืนและเลิกลัก เมื่อเงยหน้ามาอีกทีทุกคนหายไปหมดแล้ว มัวแต่ปฏิบัติผัว ต้องไปแล้ว จะไปไหน ก็กลับแล้วไง เดี๋ยวถ้าน้องเพียวกับคุณโซ ผมช้า ก็ไม่ดีหรอกครับ ยังไม่ทันรู้เลยว่าจะนอนตรงไหนดีอ่ะ เฮ้อให้มันได้อย่างนี้สิ มานี่ มีที่นอนให้แล้ว ฮะ ที่ไหนหรอ เป้าพาเลนไปที่ห้องเก็บเสบียง ที่นี่ นายจะให้นอนฉันนอนที่นี่ ก็ใช่ ทางโน้น เมื่อเลนไปถึงมุมที่เขาจะนอนก็ถึงกับร้องว้าว อะไรขนาดนั้น ถึงแม้มันไม่ใช่เตียง แต่มันเป็นที่นอนนุ่มๆ มีตุ๊กตาตัวใหญ่หลายๆตัว แถมยังติดไฟประดับประดาวิบวับ มีผ้าคลุมโซนที่พวกเขานอนอยู่ ซึ่งมันไม่มีกลิ่นอะไรมารบกวนแน่นอน พอเข้าไปด้านใน เป่าก็ลูดม่านปิดทันที หืม เป็นยังไง ชอบหรือเปล่า นุ่มจังเลย แต่นายแอบมาทำตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็พอรู้ว่าต้องนอนแยก ก็เริ่มทำเลย กะว่าจะพามาที่นี่ แต่ถ้าไม่ชอบ จะกลับไปนอนที่ห้องก็ได้นะ ชอบสิ ไม่ชอบได้ยังไง อีกอย่างอ่ะ ฉันก็รู้ว่านายอ่ะ ถ้าไม่ได้ทำอย่างว่าแล้วนายคงนอนไม่หลับ ฮ่า รู้ใจดีจัง และถ้าคืนนี้เราไม่ได้มานอนที่นี่ด้วยกันล่ะ ฉันก็ขอโทษไง ไม่ต้องขอโทษหรอก เป็นคำขอโทษเป็นอย่างอื่นแล้วกัน เปาไม่รอช้า เปลี่ยนคำขอโทษเป็นเรื่องอย่างอื่นจริงๆ ซึ่งเลนก็ร้องออกมาด้วยความสุขสม เสียงร้องนั้นแทบจะไม่มีใครได้ยิน เพราะนั่นเป็นห้องเก็บเสบียง ค่อนข้างจะแน่นหนาอยู่พอสมควร ส่วนทางด้านโซ เมื่อไปลู่ตามมาที่ห้อง อะไรของนายเนี่ย ก็จะนอนด้วย นอนได้ยังไง เดี๋ยวเล่นกับน้องเพียวก็จะเข้ามา ไม่มาหรอก หู นี่เป็นแผนของนายใช่ไหม เล่นพี่เลนอะไรเนี่ย ทำอะไรน่าเกลียด น้องเพียวกับเลนจะนอนที่ไหน อย่าห่วงคนอื่นเลยน่า ห่วงพี่ดีกว่า ว่าพี่จะนอนตรงไหน บนหรือล่าง บ้า พูดอะไรของนายเนี่ย พูดอะไรล่ะ เฮ้ย เกือบจะไม่ได้นอนกับเมียแล้ว มา อย่าเสียเวลาเลย เดี๋ยววันดีคืนดี เกิดไม่ได้นอนด้วยกันอีก จะได้ไม่เฉามากนะจ๊ะ เมีย พูดแล้วไปลูกก็ผลักเมียลง ล้มตัวลงนอน แล้วขึ้นคร่อมทันที ซึ่งโซก็ไม่มีโอกาสได้ร้อง เพราะปากของเขาถูกปิดด้วยปากของไปลูก จริงๆ ก็ไม่มีโอกาสได้ร้องจริงๆ เพราะไปลู่รู้ว่า เวลานอนกับโซ โซจะปล่อยสเต็ปเต็มที่ เสียงร้องนั้น มันก็ไม่เบาเลย พ่อๆกับไอเลนนั่น มันก็ชอบร้องแบบนี้ ปลุกปั่น ทำให้เขาต้องลุกขึ้นมาทำกิจกรรมกับโซทุกครั้งไป